พุงไม่ใช่แค่อ้วน แต่เป็นสัญญาณเตือน 5 เรื่องนี้ค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆคุณน้อยนะคะ วันนี้ครูน้อยมีความรู้ดีๆจากคุณหมอสลินมาฝากนะคะ การที่เรามีพุงไม่ใช่เรื่องความอ้วนความผอมอีกต่อไปแล้วนะคะ เพราะมีอันตราย 5 เรื่องนี้ที่จะมาแบ่งปันเพื่อนๆนะคะเกณฑ์ว่าเราจะมีเกณฑ์ว่าเรามีพุงหรือมีพุงในการวัดนะคะ ที่คุณหมอสลินได้ให้ไว้นะคะ ผู้หญิงในผู้หญิงเราวัดพุงรอบเอวค่ะ ตรงสะดือนะคะตรงสะดือมองไม่เห็นสะดือ <laughs> ตรงสะดือนะคะ ผู้หญิงนะคะ น้อยกว่านะคะ น้อยกว่า 80 เซนติเมตรผู้ชายก็ต้องน้อยกว่า 90 เซนติเมตรลองวัดดูนะคะ เพื่อนๆว่าเพื่อนได้กี่เซนนะคะ ถ้ามากกว่าก็เป็นสัญญาณเตือนว่าเรามีพุงแล้วนะคะ อันนี้คือเกณฑ์การวัดนะคะพุงบ่งบอกถึงเราดื้ออินซูลินนะคะเผาผลาญเราพังค่ะทำให้เรามีพุงทีนี้ทำไมเราถึงดื้ออินซูลินก็เพราะเราไปกระตุ้นอินซูลินเขาบ่อย เขาถี่เขาแรง และผู้ชายที่มากกว่า 90 เซนติเมตรจะบ่งบอกอันตรายถึง 5 เรื่องนี้ค่ะ เรื่องที่ 1 เลยค่ะ เสี่ยงต่อโรคหัวใจและหลอดเลือด ถ้าเอวเราเนี่ยนะคะ ปกติเอวเราต้องคอดใช่ไหมคะ เอวเราต้องคอดใช่ไหมคะ แต่ถ้าเอวเรามีพุงใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น และถ้ามากกว่าสะโพกของเรานะคะ เทียบไปแล้ว เราจะมีโอกาสเสี่ยงเป็นโรคหัวใจและหลอดเลือดมากกว่าคนที่เขารอบเอวน้อยกว่าสะโพกเนี่ยถึง 2 เท่านะคะทุกรอบเอวที่เพิ่มขึ้น 2 นิ้ว ทุกรอบเอวที่เพิ่ม 2 นิ้ว เราเมื่อก่อนเรา รอบเอว 30 เพิ่มเป็น 32 ทุกๆ 2 นิ้วเนี่ยค่ะ เพิ่มโอกาสเป็นโรคหัวใจและหลอดเลือดเพิ่มอีก 10% นะคะ น่ากลัวมากนะคะรอบพุงเรารอบเอวเรานะคะเพื่อนๆลองวัดดูนะคะว่ารอบเอวเรามากกว่าสะโพกหรือเปล่านะคะถ้ามากกว่าเราจะมีโอกาสเสี่ยงกับคนที่เขา รอบเอวรอบสะโพกเนี่ย2 เท่านะคะลองวัดดูนะคะ2ค่ะโรคความจำเสื่อมค่ะถ้ามีรอบเอวที่เกิน 80 เซนติเมตรนะคะในผู้หญิงตอน 40 พอถึงวัย 70 ถึง 80 วัยสูงพอเราสูงวัยขึ้น เราจะมีโอกาสเสี่ยงเป็นโรคความจำเสื่อมมากกว่าคนที่เขารอบเอวไม่เกิน 80 เซนติเมตรในผู้หญิงนะคะความจำเสื่อมถึง 3 เท่ามากกว่าคนที่ไม่อ้วนลงพุงนะคะค่ะโรคหอบหืดค่ะ จากงานวิจัยที่คุณหมอสมิธได้กล่าวไว้นะคะ ก็คือมีโอกาสคนที่มีภาวะอ้วนลงพุงมีโอกาสเป็นหอบหืดมากกว่าคนที่ไม่อ้วนลงพุงถึง 35% ค่ะข้อ 4 ค่ะมะเร็งเต้านมค่ะ คือในผู้หญิงที่ก่อนหมดประจำเดือนใช่ไหมคะถ้าเขามีรอบเอวมีเป็นลงพุงถ้าเป็นอ้วนลงพุงพอหลังหมดประจำเดือนคนกลุ่มนี้ค่ะจะมีโอกาสเป็นมะเร็งเต้านมได้นะคะ มากกว่าคนที่ไม่อ้วนลงพุงค่ะ5ค่ะมะเร็งลำไส้ค่ะ ในคนที่อ้วนลงพุงก็จะมีภาวะเสี่ยงต่อการเป็นมะเร็งลำไส้มากกว่าคนที่ไม่อ้วนลงพุงถึง 3 เท่านะคะการเป็นมะเร็งลำไส้ก่อนที่จะกลายเป็นมะเร็งลำไส้นะคะ ในคนที่มีภาวะดื้ออินซูลินโอกาสมีติ่งเนื้อในลำไส้ได้ไอ้ติ่งเนื้อเนี้ยนานไปนานไปก็เกิดกลายเป็นมะเร็งได้ค่ะ นานๆนะคะนั้นเราอย่าปล่อยเราดื้ออินซูลินนะคะมีโอกาสเสี่ยงทำให้ลำไส้เรามีโอกาสเป็นติ่งเนื้อได้ค่ะ เห็นไหมคะเพื่อนๆการที่เราอ้วนลงพุงไม่บ่งบอกแค่เราอ้วนนะคะ แต่บ่งบอกถึง 5 สัญญาณโรคเลยนะคะถ้าเพื่อนๆไม่อยากมีภาวะเสี่ยงก็เอาเอวเอาพุงเรายุบลงนะคะ พุงเรายุบลงได้โดยการทำ B42 กิน lowcarb good fat นะคะ แล้วพุงจะยุบลงผู้หญิงต้องไม่เกิน 80 เซนติเมตรและผู้ชายไม่เกิน 90 เซนติเมตรนะคะ ลดเอวลดโรคนะคะ 5 ข้อนะคะ 5 สัญญาณสรุปเลยนะคะ 5 สัญญาณที่เวลาเรามีพุงและทำให้เราเสี่ยงต่อ 5 โรคนี้นะคะ โรคที่ 1 ค่ะจะและหลอดเลือดนะคะโรค2ค่ะโรคความจำเสื่อมค่ะโรคที่ 3 นะคะหอบหืดค่ะ4มะเร็งเต้านมค่ะโรคที่ 5มะเร็งลำไส้นะคะถ้าอยากห่างไกลโรคทั้ง5โรคนี้ลดพุงกันนะคะลดพุงลดโรคค่ะ แล้วพบกันคลิปหน้านะคะขอบคุณข้อมูลดีๆนี้จากหมอสลินนะคะ แล้วพบกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบายก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย